มาคุยประเด็นที่คุณแพทชวนคุยวันนี้ก็น่าสนใจนะคุณแพทเพราะว่าอย่าง2สัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้วก็ยังมีคำถามประเด็นนี้เข้ามาเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นอสังหาริมทรัพย์ไทยใช่ไหมคะว่าลงทุนได้ไหมเพราะว่าเราไปดูปันผลก็แบบโอ้ปันผลสูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเราเห็นภาพใหญ่ของเศรษฐกิจหรือภาพใหญ่ของอสังหาก็ดูเหนื่อยๆเหมือนกันนะในภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะปลอดภัยไหมถ้ามองในแง่ปันผลอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแพทคะเดี๋ยววันนี้ให้คุณแพทสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะคุณแพทคะ
ใช่คือจริงอันนี้เป็นประเด็นคนถามเยอะคุณบิวก็เลยอยากจะ
อืม
สรุปให้ฟังเนาะเพราะกลุ่มอสังหาจริงก็เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
เขาเรียกว่ากลุ่ม ที่โดดเด่นในบ้านเราเนาะ
อืม
นะครับแต่โดดเด่นเป็นช่วงๆนะใช่ไหม
<laughs>
แล้วกลุ่มอสังหาจริงทำให้
ค่ะ
VI หลายคนรวยนะรวยเปลี่ยนชีวิตใช่ไหม
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราต้องมาดูว่าประเด็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสรุปคร่าวๆมาให้นะครับ
ค่ะ
มาดูกันข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคือเรื่องของปันผลคือตอนนี้
อืม
ถ้าไปดูกลุ่มอสังหาเนี่ยถ้าเราไปลองไล่ๆดูเนี่ยไอ้ตัวที่มัน แข็งๆตัวขนาดใหญ่เนี่ย หลายตัวเนี่ยปันผลเกิน 10% คุณบิว
ค่ะ
10% หมายความว่าไง
สูงมาก
หลายคนบอก10% นี่มันสูงมากนะ สูงมากคือ่
เออใช
ถ้าคุณบิวซื้อมาแล้วคุณบิวถือไม่ถึง10ปีมาถือ10ปีก็ได้เงินคืนไม่ต้องขายหุ้นตัวนี้นะ
อืม
ถ้าบริษัทนี้ยังอยู่นี่ต่อไปพวกนี้หลังจาก10ปีคือกลายเป็นคุณได้หุ้นตัวนี้ฟรี
ค่ะ
ถูกไหมเขาจะปันผลต่อไปเหมือนเครื่องผลิตเงินคือที่ผมมาไล่ดูนะอันนี้ไม่ได้เชียร์ซื้อนะเพียงแต่ว่ามานั่งดูอย่าง
อืม
LH เนี่ย 10% ใช่ไหม
ค่ะ
แสนสิรินายกคนที่แล้ว 11% ใช่ไหม
อืม สูงมาก
พฤกษาโฮลดิ้ง 14%
ค่ะ
SC ของนายกคนปัจจุบัน 9% ใช่ไหม
9%นี่ไม่น้อยหน้ากันเลยนะใกล้เคียงกันระดับแบบว่า <laughs> ระดับ สองเดียวสองหลักเลยนะหรือไม่ก็เกือบสองหลักอ่ะใช่ไหมคะ
โอลินี่น้องใหม่หน่อย 13%
ค่ะ
นะ
อืม
เอเชียพร็อพเพอร์ตี้ก็อยู่ในเครือ LH อะไรก็ไม่เครือหรอกญาติกัน 9%
ค่ะอืม
ศุภาลัยนี่การเงินแข็งแกร่งมาก 8%
ค่ะ
นะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันมาจากราคาหุ้นมันลงเยอะ นะครับ
อืม
จริงอสังหาเนี่ยมันเหมือนผมว่าเหมือนเดจาวูเนาะรอบที่แล้วอ่ะที่คนไม่เล่นคือช่วงประมาณปี
ค่ะ
2008 2008 คืออสังหาลงมาแบบโหเละตุ้มเป๊ะเลยนะคุณบิว
ค่ะ
แล้วหลังจาก 2008 ก็กลายเป็นตัวที่โดดเด่นมากๆเลยถูกไหมก็คือพูดง่ายเปลี่ยนชีวิตหลายๆคนแล้วก็เป็นกลุ่มที่เจ้าของคือเจ้าสัวบ้านเรา
อืม ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ข้อที่หนึ่งที่เราดูว่าไอ้ปันในมุมของการปันผลเนี่ยมันเป็นตัวที่โดดเด่นซึ่งตรงนี้ขัดแย้งกับที่หลายๆคนมองก็คือว่าถ้าหุ้นไม่ดีอ่ะมันปันผลไม่ไหวถูกไหมคุณบิว
อืม ค่ะใช่
แต่เนี่ยปันผลสูงขนาดนี้และสูงอย่างต่อเนื่องเนี่ย
อืมอืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเริ่มเอ๊ะเราเริ่มเอ๊ะแล้วนะครับอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของการมุมมองการแข่งขัน นะครับ ในเรื่องการแข่งขันเนี่ยผมว่า ต้องถามว่าไอ้ตอนนี้ที่อสังหามีปัญหาเนี่ยใครซวยที่สุด ต้องมองนะครับบิวว่าใครซวยตอนนี้อสังหามีปัญหา
เพราะว่าจริงๆในเขาเรียกอะไรก็ต้องน่าจะเป็นสายป่านไม่ยาวเล็กๆขนาดเล็กหรืออะไรเพราะสังหาก็จะมีหลายไซส์หลายระดับถูกไหมคะคุณแพทคะการแข่งขันเนี่ยอืม
ใช่แต่ก่อนใครมีที่นะก็เอามาทำพูลวิลล่าหรือว่าแบบ
ค่ะ อืม
จัดสรรที่ตัวเองแล้วก็ขายใช่ไหมทำกำไรเยอะแยะนะครับช่วงก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า คนทำแบบนั้นในตอนนี้คุณบิวแทบไม่มีแล้ว
อืม
มันจะเหลือแต่ว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเรามองเนี่ยรอบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการเคลียร์ ตลาดที่แบบว่าแต่ก่อนก็แข่งขันมันสูงไง ถูกไหม
ค่ะ
แต่วันนี้มันจะกลายเป็นว่าพอเหมือนพายุมันเข้ามาเนี่ยในวิกฤตตอนนี้ผมว่ามันคือวิกฤตอสังหานะแต่ว่าเราไม่ได้วิกฤตขนาดที่เหมือนจีนหรือว่าเวียดนามนะแต่ว่า
อืม เวียดนามอืม
เราก็วิกฤตในระดับหนึ่งนะครับพูดง่ายว่ารายเล็กตายหมดแล้วกันเถอะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
พอรายเล็กตายหมดเนี่ยผู้ให้การแข่งขันเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นอุตสาหกรรมมันจะ consolidate มากขึ้นไง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วไอ้ตัวที่มันอยู่เนี่ยผมว่าตัวพวกนี้มันจะโอเคมันจะดี
ค่ะ
นะครับมันเหมือน last man standing ไงคุณบิว
อืม
อุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมคือสมมติแข่งขันกันเยอะเนี่ยสุดท้ายคนที่เหลือรอดเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นผนึก อุตสาหกรรม แล้วก็กลายเป็นรายใหญ่ นะครับคือพวกแบบเนี้ยผมก็มองว่ามันก็ในวิกฤตมันก็คือมันมีโอกาสอยู่บิวถูกไหม
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ สำหรับผู้รอดและผู้ก็เรียกได้ว่ารายใหญ่ที่แข็งแกร่งนั่นเองใช่ไหมคะแต่รายเล็กก็จะล้มหายตายจากไปในมุมในเรื่องของการแข่งขันภาคอสังหานะคุณแพทมองแบบนั้นใช่ไหมคะอ่า
ใช่มันเหมือน supply หายคุณบิวคือแต่ก่อน supply มันเยอะ
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
พอ supply มันหายเนี่ยมันกลายเป็นไอ้ตัวที่เหลือรอดเนี่ยมันจะดีไง นะครับ
อืม
คือตลาดคือถามว่าหลายๆประเทศเราต้องมาดูนะประเทศที่อสังหาโดดเด่นเนี่ยอย่างเอเชียเรานี่คือ ที่โดดเด่นเนี่ยผมว่าคือจีนออสเตรเลียนะ
ค่ะ
ออสเตรเลียอสังหาโดดเด่นมากเพราะ supply ไม่เยอะ
อืม
พอ supply ไม่เยอะเนี่ยมันคือมันกลายเป็นว่าคน ใครก็ลงอสังหาบิว
ค่ะ
แล้วมันสามารถอยู่ได้ เดี๋ยวค่อยมาลงประเด็นนี้ถ้าเกิดเราสนใจก็ไปดูข้อที่3นะครับ
อืม
หุ้นอสังหาหลายตัวเนี่ยตอนนี้ต่ำ book value นะครับ
อืม
คำว่าต่ำ book value เนี่ยหลายคนถามว่ามันคืออะไรต่ำ book value จริงๆก็คือว่า book value ทุนหนุนเจ้าของนะ
ค่ะ
ถูกไหมเอาสินทรัพย์ของบริษัทที่มีเนี่ยหักหนี้สินทั้งหมดเนี่ย
อันนี้ก็คือถ้าซื้อแถวนี้ก็ได้ราคาถูกกว่าเจ้าของนั่นเองใช้คำแบบนี้ได้ไหมคะคุณแพทคะ
ใช่ใช่ ก็คือแปลว่าเราซื้อได้ต้นทุนต่ำมากๆนะครับ
อืม
หลายคนถามว่าเอาแล้วช่วงมันดีเนี่ยมันต่ำ book ไหมต้องบอกว่าช่วงมันดีคือมันไม่ต่ำ
ค่ะ
book นะ
อืม
คือช่วงถ้าเกิดอุตสาหกรรมอะไรอะไรดีเนี่ยคือพูดง่ายต้องคือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเวลา ในตลาดหุ้นเนี่ยมันมี cycle มันก็คือว่ามันมีช่วงแย่แล้วก็ช่วงดี นะครับ
ค่ะ
ช่วงแย่อาจจะ5 ปีช่วงดีอาจจะอีก5 ปีอย่างเงี้ยถามว่า
อืม
ไอ้ช่วงที่มันดีเนี่ยมันต่ำ book หรือเปล่าคือมันไม่ต่ำ book นะคุณบิว คือธุรกิจที่ดีส่วนใหญ่เนี่ยราคามันจะเกิน
ค่ะ
book อยู่แล้วนะครับอสังหาเฉลี่ยที่มาสักสองเท่าหรืออะไรประมาณนั้นนะอาจจะไม่ได้สูงเท่าแบบ
อืม
อุตสาหกรรมที่มีการเติบโตใช่ไหมคุณบิวไอ้พวกอุตสาหกรรมเติบโตหน่อยนั้นอาจจะ PE สูงสูงเยอะ แต่ Price per book สูงใช่ไหมครับแต่ว่าพวกอสังหาพวกอะไรพวกนี้อาจจะ price per book เนี่ยต่ำหน่อยนะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการซื้อในกลุ่มพวกนี้ถ้าเราเลือกดีๆเนี่ยมันเหมือนได้สินทรัพย์ราคาถูกอ่ะมันเหมือนอะไรเหมือนถ้าเรามองนะคุณบิว
ค่ะ
เหมือนเราซื้อที่อ่ะคุณบิว เวลาเราซื้อที่เนี่ยคุณจะซื้อตอนไหน ซื้อตอนที่เขาแห่กันไปซื้อหรือคือคุณซื้อตอนที่คนไม่ค่อยอยากซื้อ
อืมคนไม่อยากซื้อเราก็จะได้ราคาที่ถูกลงอะเนาะคุณแพทใช่ไหมคะถ้าคนอยากซื้อราคามันก็ขยับขึ้นอ่าค่ะต้องซื้อตอนเจ้าของร้อนเงิน
นะครับ ไอ้พวก ใช่เหมือนอย่างตอนนี้ครับ
<laughs> เจ้าของที่ร้อนเงินนี่จะได้ของถูก
เรื่องของร้อนเงินนั่นก็อันนั้นใช่ได้ของถูกนะครับแต่นั้นก็ต้องไปหาเป็นเคสเนาะนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่อย่างในภาพรวมเนี่ยถามว่าไอ้ภูเก็ตตอนนี้สังหาบูมมากเลยนะ
อืม
แต่ถูกไหมนะครับแต่ถามว่ามันมีช่วงที่เราซื้อได้ช่วงวิกฤตมันก็มีช่วงวิกฤตแต่ถามว่าหรือว่าวิกฤต
ค่ะ ใช่ ช่วงโควิดนะคุณแพทตอนนั้นค่ะ
หรือช่วงตอนสึนามิหรือช่วงอะไรต่างๆคือมันมีช่วงที่จริงๆแล้วมันมีช่วงตลอดเวลาอยู่
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
พอเราย้อนกลับไปเนี่ยเรามักจะ พอถึงตอนนั้นจริงเราก็ไม่กล้าซื้อไง
อืม
แต่ เราต้องมาคิดว่ามันมีคนกล้าซื้อไง
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยเราทำใจเป็นกลางเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีเงินเนี่ยในจังหวะที่มันถูกมากๆอยู่ เราอาจจะต้องกัดฟันซื้อมันเนาะ นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่า
อืม
คือเราทุกคนมันอยู่ที่ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะหรือว่าเรามองเราเข้าใจมันมากแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่คือในมุมของ รัฐบาลมั้งเนาะรัฐบาล
เขาก็จะมีมาตรการอะไรออกมาที่พยายามที่จะมาช่วยเหลือนะใช่ไหมคะในแวดวงอสังหาเนี่ยอ่าค่ะ
ใช่ ใช่ คือส่วนหนึ่งสำคัญมากก็คือในอสังหาเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากคุณบิว
ค่ะ
มันต้องดูว่ารัฐบาลเนี่ยเอื้อต่อกลุ่มอสังหาหรือเปล่า
อืม
นะครับ ถ้าถามรัฐบาลที่แล้วผมก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะนะ สนใจไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่ารัฐบาลเนี้ยผมว่าเขาสนใจเยอะนะ
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยก็ เขาก็อันที่เมื่อกี้เจ้าของเขาก็
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมของใครของใครนะครับ
ค่ะ เออ
อันนี้ไอ้ไม่ต้องพูดเยอะก็ไปหาข้อมูล
อยู่ในแวดวง อืม
คือเวลเขาอะเวลของเขาอะมันอยู่ในอสังหาเยอะคุณบิวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมว่ามันจะมีไอ้สิ่งต่างๆที่มันเอื้อต่อกลุ่มอสังหาเนี่ยมันออกมามากขึ้น นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอรัฐบาลเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นจุด tipping point เนาะหรือจุด turn around
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถามว่ามันไม่ทันทีหรอกเหมือนที่บอกเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบโอ้มาได้ถึงทันทีปั๊บคือผมบอกว่าเนี่ยลุ้นอีก 2 เดือนเนี่ยให้มันผ่านไปก่อน
อืม
พอมันผ่านไปเสร็จเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มแบบเนื้อหอมน่าสนใจนะครับ
ค่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาคนโยบายเนาะภาครัฐก็จะมีส่วนสำคัญในการผลักดันในอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะในแวดวงอสังหาเหมือนกันใช่ไหมคะคุณแพทคะ ค่ะโอเค
ใช่ ใช่
ข้อที่ห้าละคุณแพทคะอันนี้ไปเทียบกับเพื่อนบ้านด้วยนะรอบบ้านที่มีปัญหาอยู่ใช่ไหมคะคุณแพทคะ
ใช่คือจริงๆอ่ะไอ้ที่มันเกิดวิกฤตจริงๆอ่ะตอนนี้จริงๆคือจีนเนี่ยเกิดวิกฤตอสังหาถูกไหม
อืม ค่ะใช
เวียดนามก็มี่วิกฤตเหมือนกันนะคุณบิว
ถูกต้อง
คือ เขาสะดุดเขามากกว่าเราเพราะว่าอสังหาเขาเนี่ย แบบมันเกิดปัญหาจริงอ่ะมันเกิดมีวิกฤตในอสังหา ของเราอ่ะเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณบิว คือ เราเคยเป็นนะตอนต้มยำกุ้ง ถูกไหม นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้เป็นแบบ เราไม่ได้แย่แบบนั้นคุณบิว
ค่ะ
แต่คือพูดง่ายๆประเทศเราก็คือเหมือนเราติดโลกไปด้วยนะครับ
อืม เราไม่ได้ฟองสบู่แตกแต่เราซึมถูกไหมคะคุณแพทใช้คำนี้ได้ไหมเราออกแนวซึม
คือถ้า
หรือคุณแพทมองยังไงคะสำหรับปัญหาค่ะ
ใช่เราแนวซึม แต่ว่าคนอื่นก็เหมาเหมือนเราเกิดวิกฤตไปด้วยคุณบิว ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเอาอย่างตรงอย่างบ้านเราที่ดินบ้านเราไอ้ตรงจุดที่
อืม
พูดง่ายๆถ้าเทียบกับเวียดนามมันก็ถูกกว่านะ
ค่ะใช่เวียดนามอสังหาสูงมากค่ะราคาแพง แล้วก็การเข้าถึงสินเชื่อของผู้คนที่นู่นด้วยอะไรระบบเขาก็ยังไม่เท่ากับบ้านเราด้วยเนาะคุณแพทใช่ไหมคะระบบการปล่อยกู้อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่า ใช่ ใช่คือวิกฤตอย่างของผมว่าอย่างของในจีนจริง มันก็มีผลกระทบเยอะมากเพราะว่ามันกระทบในภาพใหญ่เนาะเพราะสังหาเป็นอุตสาหกรรมที่ผมว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่
อืม
คน ผู้งานจ้างงานเยอะ กระทบต่ออุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เวลเนี่ยของคนในประเทศนั้นๆเนี่ยคืออย่างของจีนเนี่ยผูกกับอสังหาเลย นะครับแต่ว่าของไทยเนี่ยผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นคุณบิว
อืม
นะครับ แล้วเมืองของเราเนี่ยถามว่าจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปมองเนี่ยคือที่ดินเรายังไม่แพงนะ
อืม
ที่เราเทียบกับเพื่อนบ้านเราเทียบกับประเทศที่เราแข่งขันด้วยเนี่ยที่ดินของเราเนี่ยเขาเรียก
ค่ะ
affordable นะ ดังนั้นมันยังมี room มันยังมี room ที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
มาเรื่องความเสี่ยง
เดี๋ยวไปที่ความเสี่ยงก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะมีประเด็นคำถามเหมือนกันสำหรับคนที่สนใจแต่อาจจะยังมีอะไรในใจที่ยังไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยนะคะไปที่เรื่องความเสี่ยงคุณแพทคะสำหรับเรื่องของอสังหา
ครับ ความเสี่ยงตอนนี้คุณบิวความเสี่ยงคือหนี้สินของบริษัท นะครับ
อืม
กับบริษัทที่กู้เยอะๆเนาะ อันนี้คือความเสี่ยงที่ผมมองว่าถ้าเราลงในวันนี้ผมจะเลือกตัวที่
ค่ะ
คือ พิจารณาตัวนี้เป็นสำคัญในเรื่องของหนี้สิน
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้วตอนที่มันเกิดวิกฤตอสังหามาทั้งหมดนะรวมทั้งจีนด้วยและอะไรด้วยที่เกิดมาคืออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
พออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยกลายเป็นว่าพูดง่ายว่าคืออสังหาล่อแร่อยู่แล้วมันเกิดจากทั้งคนสร้างทั้งบริษัทเนี่ยเขากู้เงินมาเยอะนะครับแล้วก็ผู้บริโภคก็กู้เงินเยอะเหมือนกันถูกไหมคุณบิวพอดอกเบี้ยมันขึ้นปั๊บเนี่ยมันกลายว่ามันเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ฟองสบู่แตกอะคุณบิว ถูกไหมมันเหมือนไปเจาะลูกโป่งอะตอนแรกมันก็แย่อยู่แล้วราคาก็ขึ้นไปเรื่อยทุกคนมันเหมือนกึ่งปั่นราคากันปั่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 นกันขึ้นไปนะครับแล้วบริษัทก็แบบสร้าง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 กู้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 เข้าไปแต่พอปั๊บ
อืม ค่ะ
ตอนแรกดอกเบี้ยมันไม่สูงเนี่ยทุกคนก็ยังบริหารกันไปได้คุณบิว แต่พอดอกเบี้ยมันขึ้นไปสูงขึ้นมาเนี่ยอเมริกาพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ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 ขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ยจีนพังเลย
อืม
เวียดนาม
อืม
พังเลยเรานี่แบบซึมเลย นะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับแต่ถามว่าแล้วอเมริกาเป็นไงอเมริกาเขาปรับตัวไปก่อนหน้านี้คุณบิว
อืม
มันเหมือนในเชิงนโยบายเนี่ยเขาเตรียมตัวมาสำหรับสิ่งนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา
ค่ะ
ในภาพเนี่ยอันนี้เขาเป็นการเตรียมการแบบ เป็นแผนการหรือเปล่ามันก็มีคนพูดกันเนาะว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่มันก็เป็นตัวหนึ่งก็คือความเสี่ยงในเรื่องของหนี้นี่แหละคุณบิวซึ่งเราต้องดูนะครับถ้าบริษัทไหนที่บริหารหนี้ได้เนี่ยผมว่าพอผ่านไปอย่างที่บอกเมื่อกี้สุดท้ายคู่แข่งตายหมด
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วมันกลายเป็นบริษัทที่เขาเรียกมีความสามารถมากขึ้นนะเอาพูดง่ายๆว่าต้มยำกุ้งในบ้านเราตอนนั้นเนี่ยอสังหาตายหมดนะ
อืม อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้อะไรมันทำให้กลุ่มอสังหาเราอะเก่งมากเลยนะ
ค่ะ อา
คือถามว่าเก่งมากจนขนาด
เพราะผู้ที่อยู่รอดก็ผู้แข็งแกร่งค่ะ
ใช่คือเก่งจนแบบว่าปัจจุบันเนี่ยคุณดูปันผลเนี่ยปันผลสูงต่อเนื่องตลอดเวลาถูกไหมมันก็คือเขาสามารถที่จะ
อืม
manage ตรงนี้มาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะโอเค สรุปเรามาบทสรุปที่เราตั้งหัวข้อวันนี้นะคุณแพทว่ายังลงทุนได้ไหมปันผลสูงมากจาก6ข้อที่วิเคราะห์มาเนี่ยคุณแพทสรุปได้เลยไหมว่าลงได้หรือไม่ได้หรือถ้าลงได้ควรจะวางกลยุทธ์อย่างไรถ้าให้รู้สึกมีความปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะคุณแพทคะ
สรุปเลยนะว่าได้ไหมผมว่าได้คุณบิวแต่ว่าลงแบบเป็น
ค่ะ
portfolio นะลงกระจายหน่อย
อืม หมายถึงในกลุ่มอสังหาให้ลงหลายตัวเหรอคะคุณแพทคะกระจายในตัว
นะครับคือ ใช่ในกลุ่มอสังหาด้วยกันใช่
ค่ะ
คือเราก็เลือกหน่อยเลือกกระจายหน่อยนะครับแต่ว่ากระจายแบบเลือกนะไม่ใช่กระจายมั่วๆนะครับคืออาจจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบตัวนี้ถ้าเกิดนี่สูงแต่ว่าดูว่าเขาผ่านไปได้อาจจะเอาตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ดูชัวร์เลย
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเอาตัวนึงอีกตัวหนึ่งให้ conservative หน่อยปันผลอาจจะ
ค่ะ
กลางๆอาจจะเอาตัวหนึ่งนะคือเลือกแบบคละ
เออ
นะครับ
ค่ะ
พอเลือกแบบคละเนี่ยมันจะลดความเสี่ยงใน portfolio ลงไปนะครับแต่ผมมองว่าอสังหาเป็นหนึ่ง
อืม
ในตัวหนึ่งที่ควรจะอยู่ในพอร์ตเรานะ
ค่ะ
เมื่อตลาดเนี่ยมันกลับตัวนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าไปรอเราไปซื้อตอนตลาดมันกลับตัวเรียบร้อยมันอาจจะไม่ทัน
อืม
มันอาจจะต้องเริ่มทยอยซื้อ นะครับเพราะว่าอย่างที่มองเนี่ยผมว่าตลาดอสังหาเมืองไทยเนี่ยมันยังไปต่อได้คุณบิว
ค่ะ อืม
เพราะอย่างแรกเนี่ยราคาเราไม่ได้แพงมี room ในการเติบโตแล้วก็ต่างชาติอย่างเงี้ยเวลาเขา
ค่ะ
คือผมว่าเขามองกันเหมือน
เวลาเข้ามาใช่ไหมอืม
second home นะ ใช่เขาอยากจะไป
เราต้องไปโฟกัสรายที่ เป็นกลุ่มลูกค้าต่างชาติไหมคุณแพทเพราะว่าจริงๆมันมีอีกมุมหนึ่งค่ะที่หลายคนก็รู้สึกว่าบ้านเราคนเกิดน้อยลงผู้สูงอายุมากขึ้นการสร้างบ้านแล้วก็ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีประเด็นออกมาด้วยเนาะคุณแพทว่าเทรนด์คนยุคใหม่อ่ะไม่ซื้อบ้านของตัวเองเพราะอาจจะด้วยครอบครัวไม่ได้ขยายใหญ่แล้วมีลูกไม่กี่คนก็รออยู่บ้านต่อคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีมุมเนี้ยค่ะที่ทำให้รู้สึกว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้อสังหาเราอ่ะ โตไปได้ไม่เหมือนอดีตไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณแพทมองประเด็นนี้ยังไงคะคุณแพทคะ
จริงๆผมว่านั่นเป็นประเด็นรองนะครับ
ค่ะ
ประเด็นหลักคือเขาซื้อไม่ไหวคุณบิว
อ่าอ๋อใช่เพราะว่าตอนนี้ราคาสูงแล้วก็จริงๆแบงก์ก็ปล่อยกู้ยากมากนะตอนนี้ด้วยประเด็นเรื่องหนี้เสียเรื่องอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างเกาะปล่อยยากค่ะ
ใช่คือสมัยก่อนน่ะคือบ้านเทียบกับเงินเดือนเนี่ยมันไม่ได้แพงแบบนี้ไงคุณบิว แต่ก่อนเรียกมันถูกมากแล้วมันก็แพงเรื่อยๆถึงเกิดวิกฤตมันลงมาสุดท้ายมันก็กลับมาแล้วขึ้นไปแพงกว่าเดิมในอเมริกาคุณบิว
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเงินเดือนวิ่งไม่ทันเนาะไม่ทัน <laughs> ไม่ทันราคาบ้านใช่ไหมคะเออค่ะ
ไม่ทันเพราะจริงๆแล้วถามว่าเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งบ้านเป็นส่วนสำคัญนะคุณบิวที่ทำให้เงิน
อืม ค่ะ
มันเฟ้อมากอะเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
บ้านมันลงไม่ได้คุณบิว มันลงได้บางช่วงแล้วก็พอคนที่เห็นโอกาสในอเมริกา
ค่ะ
hedge fund เห็นโอกาสพวกคนรวยเห็นโอกาสเข้าไปซื้อกว้านซื้อหมดเนี่ยตอนนี้บ้านอยู่ในมือคนรวยคุณบิวอย่างของอเมริกาเนี่ยถามว่าทำไมบ้านราคาไม่ลงอยู่ในมือคนรวย
อืม ค่ะ
จะเป็นคนรวยปัญหามันเลยเปลี่ยนไงมันไม่ได้เปลี่ยนปัญหาอสังหาแต่มันเปลี่ยนปัญหาคือคนรวยมันรวยขึ้นแต่คนทั่วไปอ่ะอยู่ไม่ได้อ่ะ
อืม ค่ะ
คุณบิว
อืม
แล้วเราบอกคนรุ่นใหม่บอกเขาเปลี่ยนเทรนด์ผมไม่ใช่ไม่มีตังค์ซื้อ ถ้าวันหนึ่งมีตังค์
<laughs>
ถ้าเขามีโอกาสเขาก็ต้อง
เขาก็จะกลับมาซื้อใช่ไหม
ใช่
เออ
คือถามว่ามันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะคือบางที สิ่งต่างๆนี้ก็บอกโอ้ต่อไปนะไม่มีหรอกดูไม่ใช่ต่อไปเนี่ย ถ้าเขามีตังค์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาซื้อแน่นอน นะครับเพียงแต่ว่ามันต้องรอจังหวะไงบิวคือแต่ละคนเนี่ยมันไม่พร้อมกันเนาะแต่ละ generation ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
gen รุ่นใหม่เนี่ยผมว่า
ค่ะ
คือมันแทบจะซื้ออะไรไม่ได้คุณบิว
อืม
สุดท้ายแล้วไม่รู้ซื้ออะไรก็ enjoy ตัวเองแล้วกัน ไปท่องเที่ยวถูกไหมให้มันลืมๆซะ
ค่ะ ใช่ใช่แต่มันกระแสจะไปมุมนั้นมากกว่าแต่ถ้าเป็นยุคเราตอนที่เราเพิ่งเรียนจบหรือเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเออการมีบ้านกลายเป็นเขาเรียกอะไรเนี่ยลำดับต้นๆเลยนะที่ทุกคนจะต้องมีอย่างน้อยต้องผ่อนคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณแพทมันเป็นเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนนะแต่ว่ายุคนี้ก็เด็กรุ่นใหม่เขาก็เป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแพทอืม
มันเหมือนอย่างนี้คุณบิวอะรุ่นพ่อแม่ต้องมีบ้านทุกคนมีความมั่นคงแต่แบบนั่นคือความแข่งกันในยุคที่แล้วไงแต่วันนี้
ค่ะ อืม
คุณซื้อไม่ได้คุณซื้อไม่ได้เสร็จคุณจะแข่งอะไรบอกนี่ไงผมไปเที่ยวรอบโลกมาแล้วรุ่นที่แล้วเคยไปเที่ยวหรือเปล่าแต่หาไม่เคยอ่ะถูกไหมคุณบิว
<laughs> ค่ะ
คือมันก็แต่ถามว่าสุดท้ายแล้ว value ไอ้รุ่นนู้นมัน value มันเหลืออยู่ไง แต่นี่พอ value มันเฮ้ย
อืม
value มันหายผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีการปรับตัวมันถึงจะเกิดการ changing ใน
ค่ะ
landscape ของงานต่างๆคุณบิว
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าสินทรัพย์ที่สำคัญเนี่ยมันยังคงอยู่ นะครับดังนั้น
ค่ะ
เราถ้าเราจะลงทุนอ่ะเราต้องวางไว้ในสินทรัพย์ที่มันคิดว่ามันอยู่ไงคุณบิว
ค่ะ
คือไม่ใช่แบบว่าตามกระแสแล้วจนแบบว่าสุดท้ายแล้วแบบอ้าวหลงไปหลงมาแบบว่าเราขายบ้านไปแล้วไปซื้อ
อืม ค่ะ
เหรียญหมดเอาแล้วเหรียญมันเอาเหรียญซวยเอาซวยแล้วเนี่ยไม่มีบ้านเนี่ยมีเหรียญเนี่ย <laughs> อะไรคือคุณบิวนึกว่าออกไหม
<laughs> เออเออเออ ค่ะ
คือถามว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นมาต่างๆเนี่ยมันก็คือเอามาคือมันเหมือนบัฟกันแต่ละ generation น่ะเพียงแต่ว่า
อืม
เราต้องแข็งพอนะบิวมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีแบบว่าคือสุดท้ายต้องกลับมาถามว่าสุดท้ายอะชีวิตต้องการอะไร
ค่ะ
ถูกไหมเพราะคนรุ่นก่อน
แต่ถ้าเรามองด้วยแบบถ้าวิเคราะห์แบบยีนหรือความมนุษย์เนี่ยการมีบ้านมันก็จะเป็นความรู้สึกอีกมุมหนึ่งเหมือนกันเนาะคุณแพทในเรื่องของ
ผมว่าสำคัญสุดคุณบิว
อบอุ่นปลอดภัย มั่น
ที่อยู่อาศัยกัน
คงมั่งคั่งอ่ะอาจจะ มั่นคงอ่ะอาจจะมากกว่ามั่งคั่งด้วยซ้ำนะหมายถึงว่าในแง่ของบ้านที่ให้ความรู้สึกกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ใช่จริงๆมันต้องมั่นคงก่อนมั่งคั่งมาทีหลัง
ค่ะ อืม
แต่พอ Gen Y เนี่ยเขามาเขาต้องหา
ค่ะ
shortcut ถูกไหมคุณบิว Gen Y เป็น Gen ที่จริงสีเทาที่สุดนะใน
อืม
Gen ด้วยกันเนี่ย มันเป็น Gen ที่พยายามหาช่องว่างแล้วก็แบบเผอิญดิจิตอลมาพอดีไง
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าจริงๆ
อืม
Gen ที่จับพวกสิ่งที่เป็นเทาๆพวกที่อะไรประหลาดๆอะไรส่วนใหญ่เป็น Gen Y หมด
ค่ะ <chuckles> เอาแต่ว่าวิเคราะห์แบบนี้ก็สนุกดีเนาะคุณแพทย์ว่าสุดท้ายแต่ก็คุณแพทย์ก็ยังเชื่อว่ายังไงก็คือยังสามารถลงทุนได้แต่ต้องเลือกหน่อยเท่านั้นเองใช่ไหมคะอ่ะกลับมาถามสั้นๆนิดนึงคุณแพทย์อ่ะพอมันภาพใหญ่มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรารอที่มันสุดท้ายเราก็มีความเชื่อมั่นว่าสุดท้ายถ้าเขากลับมาซื้อได้หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะต้องกลับมากับอีกมุมนึงตอนนี้ที่เห็นก็คือต่างชาติเพราะฉะนั้นเราต้องไปโฟกัสสำหรับ
ครับ
รายที่ เน้นต่างชาติไหมอสังหาสำหรับต่างชาติไหมอะไรเงี้ย
ผมไม่จำเป็นเอางี้ว่าไม่จำเป็น
อืมอืม
นะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าทุก sector ทุกกลุ่มเนี่ยมันดีหมดมันจะดีเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย นะแต่พอมันกลับมาเนี่ยผมว่ามันดีหมด
ค่ะ อ่าอ่า
คือแล้วจริงๆวันนี้หลายๆพูดง่ายอสังหารายใหญ่ทั้งหมดเนาะที่ดูดีนะเอาผมไม่พูดชื่อเขาคุณทำกันบ้านนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
แต่ว่าพวกนี้เขาทำหลากหลาย sector แล้วเชื่อว่าเขาลิงก์กับรัฐบาลมากพอ
ค่ะ อืม
ที่จะไปเอื้อนโยบายด้วยถูกไหมคืออะไรต่างๆเนี่ยพอเรามาดูแล้วถามว่ามันไม่กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ผมว่า
ค่ะค่ะ
พอดีมันก็จะดี นะครับคือ
ค่ะ
รอบที่แล้วมันมีเซียนหุ้นคนหนึ่งที่เขาลงอสังหาแล้วก็พอร์ตก็พลิกแบบสุดๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ได้กลุ่มอสังหาตอนที่ทุกคนแบบว่ามันไม่มีใครเอาอะรอบที่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะ
อ่า
PE 5
ค่ะ
Price per book ต่ำ
ค่ะ
มันก็วนไปวนมานะคุณบิวนะครับ
ค่ะ อ่า โอเคอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราได้มุมมองเนาะก็ไปทำการบ้านต่อนะคะเพราะว่ามันก็จะมีวิธีการที่คุณแพทย์บอกเนาะต้องเลือกต้องคละต้องดูหนี้ดูอะไรหลายๆอย่างประกอบกันนะเราจะได้ปลอดภัยนะคะสำหรับการลงทุนนะว่ากันยาวๆในหุ้นกลุ่มอสังหาที่
ให้ไปทำกันบ้านให้ไปทำกันบ้านนะใช่ไหม
ไปทำการบ้านใช่ค่ะให้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมเนาะบางคนบอกอุ้ยคุณแพทย์บอกงั้นลุยเลยทำการบ้านก่อน <laughs> ใจเย็นทำการบ้านก่อน
ใจเย็นๆๆทำกันบ้านก่อนแล้วเลือกตัวด้วย เลือกหน่อย
ใช่
นะครับ
ต้องคัดเลือกนิดนึงนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากมาได้นะคะ เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้า คุยกับคุณแพทย์อีกนะ เดี๋ยวก็อาจจะส่งต่อคำถามให้ได้นะสำหรับใครที่อาจจะมีเพิ่มเติมนะเจาะลงไปในกลุ่มอสังหานะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแพทย์ค่ะ
ครับคุณบิวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ